สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เราก็อยู่กันที่ไหนครับตอนนี้
ทะเลขนอม
เป็นไงบ้างครับทะเลขนอมเนี่ย
โคตรสวย
เนาะ ดูดิเม็ดทรายมันแบบว่าละเอียดมากอ่ะ อุ้ยเป็นทรายแบบธรรมชาติเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ทรายทรายถมแบบที่ไหนนะ ทรายถมที่ไหนนะ ที่ครัวลุงสวัยเหรอเอ้า ลูกแล้วนู่นใครนู่นน่ะ อ้าว ไม่ลงมาเสื้อเขียว นี่อะทะเลยังเป็นธรรมชาติมีผักบุ้งด้วยผักบุ้งทะเลป่ะเนี่ยลูก ระวังนะมันมีหนามนะ ว้าย เกือบเกือบหลุดมือไป นี่มันมีหนามโอ้นู่นนู่นนู่นมีคนมีนักท่องเที่ยวด้วย นักท่องเที่ยว เออแต่เงียบสงบดีจังเลยนะ นะ
ป๊าป๊าได้ แล้ว
โอ้โหระวังบาดมือนะ ไหนดูสิ มีต้นไม้เต็มเลย
ป๊าป๊าดูนี่ลูกเก็บได้หลายอันแล้ว
ค่ะ
ฮะ
อืมระวังบาดมือระวังบาดมือโอ้มีคนเดินมาแล้ว งดงามจริงๆเลย
ป๊าป๊า